เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็ได้มีข่าวออกมานะครับผมสำหรับเกมที่หลายๆคนอาจจะเคยเล่นมาก่อนนะครับผมเป็นเกมเมื่อยุคสมัย 20 ปีที่แล้วนะแต่ตอนนี้ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะครับผมนั่นก็คือ Marble Story นั่นเองนะครับผมคือตัวเกมเนี่ยเป็นเกมแนว MMORPG แนวภาพ 2D นะครับผมน่ารักน่ารักที่แบบ เดินตีมอน craft ของอะไรอย่างนี้นะผมได้ของ drop จาก monster มาแล้วเราก็นำไอเทมนั้นมาใช้กันนะครับผมคือของเขาเนี่ยจะมาทำเป็นเกมในรูปแบบ NFT ที่เล่นแล้วได้เงินด้วยนะครับผมก็จะมีด้วยกัน 4 ส่วนเลยนะที่จะออกมาเป็นโปรเจกต์ในการที่เราสามารถ earn ได้นะครับผมทั้งเจ้าตัว NFT แล้วก็เล่น Play to Earn ด้วยนะครับผมโปรเจกต์แรกนะครับผมนั่นก็คือเขาจะทำเป็น Maple Story N หรือเกมแบบPC ดั้งเดิมนะครับผมที่ผสมผสานการเล่นแบบ Play to Earn แล้วก็มีไอเทมเป็น NFT ด้วยนะครับผม2นะครับผม Marble Story N Mobile หรือเวอร์ชั่นของมือถืออะฮะ ที่แบบอยากให้ผู้เล่นสามารถเล่นได้หลายที่หลายจุดในเวลาแบบตอนไหนก็ได้อย่างนี้นะครับผมตัวที่ 3 นี่ชื่อว่า Moss N นะครับผมนั่นก็คือเป็นโปรเจกต์ที่ผู้เล่นเนี่ยจะสามารถ สร้างมินิเกมในจักรวาลของ Maple Story และมีผลตอบแทนนะผมน่าจะเป็นคล้ายๆแบบ Sandbox อะไรอย่างนี้นะเหมือนถ้าใครเคยเล่น Sandbox มาก่อนนะผมหรือใครรู้จัก Sandbox เนี่ยก็น่าจะรู้นะว่ามันสามารถสร้างมินิเกมแล้วก็ให้คนอื่นเข้ามาเล่นแล้วก็สร้างรายได้ได้นะครับผม4นะครับผม Maple Story N SDK นะครับผมก็คือผู้เล่นเนี่ยสามารถนำ NFT เนี่ยผมมาสร้างเป็นแอปพลิเคชันนะผมโดยใช้ทรัพยากรในเกม ที่สามารถนำมาสร้างแบบโฆษณาของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่ผมไม่มั่นใจนะว่าจะออกมาเป็นยังไงนะผมก็ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับ Maple Story สักเท่าไหร่นะผมแต่ก็ผมก็มีข่าวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมว่าเขาจะมาตีตลาด NFT ทำเป็นแบบ Play to Earn เนี่ยผมแล้วก็คาดการไว้เนี่ยผมว่าผู้เล่นเนี่ยอาจให้การตอบรับกันแบบดีเยี่ยมนะผมเพราะว่าตัวเกมที่ไม่ใช่ NFT เนี่ยก็ยังมีคนเล่นเยอะอยู่นะ ไม่ใช่แบบเป็นตัวเกมที่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะผมแต่ยังมีคนเล่นอยู่นะแต่ว่านะผมจะมาในวันไหนนั้นต้องติดตามกันให้ดีๆนะครับผมว่าเกมตัวนี้จะออกมาวันไหนอันนี้เป็นแค่ข่าวการเนี่ยผมว่าเขาทำการประชุมกันแล้วก็ตกลงกันจะเข้ามาตีตลาด NFT กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าใครเป็นแฟนๆเกม Maple Story อยู่แล้วเนี่ยไม่พลาดเลยนะผมต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ถ้าคลิปนี้เป็นข่าวสารดีๆนะครับผมรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมได้เป็นกำลังใจกับผมอีกด้วยเนาะขอลาไปด้วยภาพเกม Maple Story ที่ยังไม่ใช่ NFT แล้วกันนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ